ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย
เรื่องของพระเตมีตอนจบ ก็คงจะจบกันวันนี้ เป็นอันว่าเมื่อพระราชา ซึ่งเป็นพระราชบิดาของพระเตมี ตัดสินพระทัยแน่นอนว่าบวชแน่ จึงประกาศแก่บรรดาประชาชนทั้งหลายซึ่งเป็นข้าราชบริพาร ว่าใครจะบวชแก่พระเตมีบ้างก็อนุญาต และนอกจากนั้นก็ยังประกาศ ว่า ทรัพย์สินทั้งหลายในท้องพระคลังทั้ง12พระคลัง ให้เปิด แล้วใครต้องการก็เชิญขนเอาไปได้ตามอัธยาศัย ตอนนี้พระองค์ไม่ต้องการแล้วเรื่องทรัพย์สินทั้งหลายเห็นด้วยกับพระเตมี เป็นอันว่าบรรดาประชาชนทั้งหลายก็พากันแตกตื่น แต่ไม่ยักตื่นไปขนทรัพย์ขนสิน พากันแตกตื่นมาบวชกับพระเตมีระยะป่าเต็มไปด้วยระยะสถานที่3 โยชน์ ก็เต็มไปด้วยผู้คนคือดาบส ดาปัสนีคือว่าฤาษีผู้หญิงฤาษีผู้ชาย ช้างม้าทั้งหลายก็ปล่อยเข้าไปป่าหมด ราชรถที่สวยสดงดงามก็ปล่อยให้ผุพัง นี่เป็นเนื้อความที่กล่าวมาแล้วในวันก่อนวันนี้ก็จะขอกล่าวต่อไป ให้กล่าวว่าเมื่อพระราชาบวช คนในเมืองนั้นบวชหมดก็กลายเป็นเมืองร้าง ก็มีพระราชาที่อยู่ประเทศใกล้เคียง ทราบว่ากรุงพาราณสี ไม่มีผู้คุ้มครองรักษา นี่ ก็พากันยกพลโยธามาหมายจะยึดครองไว้ในอำนาจ นี่ระบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่พระรัฐบาลท่านพูดกับพระเจ้าโกรัพยะ ท่านบอกว่าโลกพล่องอยู่เป็นนิจเป็นท่าของตัณหา อันนี้เอาอะไรแทรกมานิดเพราะเรื่องมีนิดเดียวจะจบ ท่านบอกว่าโลกนี้มันพร่องอยู่เป็นนิจเป็นท่าของตัณหาแต่ความจริงท่านพูดมา4 ข้ออาตมาขอใช้2 ข้อแต่พูด4 ข้อมันยาวเกินไป เนื่องด้วยว่าพระรัฐบาลท่านชื่อรัฐบาล ไม่ใช่ท่านเป็นรัฐบาล พระรัฐบาลนี้ท่านเป็นลูกชายของเศรษฐีเป็นลูกคนเดียว มาพบองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้ว ก็อยากจะบวชอยู่ในสำนักขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว จึงเข้าไปหาพระองค์ขออนุญาตบวช ในตอนนั้นพระเจ้าสุทโธทนะมหาราช ได้ขอพระราชทานพรกับองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้ เพราะอาศัยที่พระราหุลก็ดีพระนันทะก็ดี ที่เป็นรัชทายาทจะได้ครองราชสมบัติ แต่องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถก็ทรงให้บวชเสียจนหมด ทีนี้พระราชบิดาเห็นว่าองค์สมเด็จพระบรมสุคตเอาคนบวชแบบนี้พ่อแม่เขาจะเสียใจ จึงได้ขอพรกับองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าพันเตพระควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า ต่อจากนี้ไปถ้าจะให้ใครบวชต้องให้ลูกไปขออนุญาตผู้ปกครองเสียก่อน คือขออนุญาตพ่อขออนุญาตแม่ถ้าพ่อแม่ไม่มีก็ต้องขออนุญาตผู้ปกครองซึ่งใครเป็นผู้ปกครอง ถ้าผู้ปกครองอนุญาตแล้วจึงจะให้บวชได้ ฉะนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรจึงได้สั่งให้ท่านรัฐบาล ซึ่งเป็นลูกของมหาเศรษฐีว่าถ้าต้องการจะบวชต้องขออนุญาตพ่อกับแม่เสียก่อน สำหรับท่านพ่อท่านแม่เห็นว่าสมบัติมีมากแล้วก็มีลูกชายคนเดียว จึงไม่เห็นด้วยกับการบวชของลูกชายอยากให้ลูกชายปกครองทรัพย์สิน นี่ท่านมีสภาพคล้ายๆพระเตมี เมื่อไม่ได้รับอนุญาตท่านก็เลยนอนไม่กินข้าวไม่ไปไหนทั้งหมดยอมตาย ต่อมาบิดามารดาอ้อนวอนเท่าไรท่านก็ไม่ยอมรับฟัง จึงแปลเพื่อนมาช่วยกันชักชวนให้อยู่ท่านก็ไม่ยอมรับฟัง บรรดาเพื่อนทั้งหลายจึงได้แนะนำท่านบิดามารดา ว่าการบวชเป็นของลำบาก ย่อมมีความปรารถนาไม่สมหวัง อยากจะกินร้อนอาจจะได้เย็น อยากจะกินเย็นอาจจะได้ของร้อน และบางทีอาหารก็ไม่สมบูรณ์บริบูรณ์ไม่เหมือนกับอยู่ในฐานะเป็นเศรษฐี คิดว่ารัฐบาลนี้ถ้าบวชแล้วก็คงจะทนไม่ไหวไม่ช้าก็จะสึกมาเอง ควรจะอนุญาตให้บวชดีกว่าจะปล่อยให้เธอตาย ท่านมหาเศรษฐีสองตายายเห็นด้วยจึงอนุญาตให้บวชเมื่อบวชเสร็จพระรัฐบาลไม่ช้าก็ได้เป็นพระอรหันต์ ต่อมาได้พบบิดามารดาแล้วก็เข้าไปในพระราชอุทยานของพระเจ้าโกรัพยะซึ่งอยู่ใกล้ เพราะตามธรรมดาเศรษฐีสมัยนั้นคนที่จะเป็นเศรษฐีได้พระราชาต้องแต่งตั้ง แล้วก็มีโอกาสเข้าเฝ้าเป็นที่ปรึกษาของพระราชา เหมือนกับรัฐบาลปัจจุบันที่เอาพ่อค้าแม่ค้าและคนที่เขามีความรู้เข้ามาปรึกษาหารือเพื่อช่วยแก้เศรษฐกิจ รัฐบาลนี้ทำเหมือนรัฐบาลสมัยก่อนสมัยเก่าโน้นคือไม่ถือว่าใครเป็นใคร จะเป็นใครก็ตามถ้ามีความสามารถแล้วก็ใช้ได้ ศึกษาหารือกันเพื่อความอยู่รอดของบ้านเมืองเพื่อความมั่นคงของบ้านเมือง อย่างนี้ดีใจกว้างอย่างนี้ดีใช้ได้ ซึ่งต่างกับการเวลามีพรรค เวลามีพรรคบางทีพรรคอื่นเห็นว่าอย่างนี้ดี แต่คิดว่ารอให้เราเป็นรัฐบาลดีกว่า ถ้าเราเป็นรัฐบาลเราจึงจะทำแบบนั้นถ้าเราไปแนะนำเขาเข้าเดี๋ยวเขาทำดีเขาจะดีกว่าเรา อย่างนี้ไม่ดีใจแคบเกินไป ฉะนั้นเมื่อพระรัฐบาลเข้าไปในพระราชอุทยาน พระเจ้าโกรัพยะมาพบเข้าจึงถามว่าท่านรัฐบาล ท่านเป็นลูกมหาเศรษฐีบททำไมมั่งมีทรัพย์เป็นฆราวาสก็มีความสุข พระรัฐบาลท่านตอบไปสี่ข้อแต่ว่าอาตมาเอามาแค่สองข้อแต่หืนสี่ข้อวันนี้เรื่องเตมีไม่จบ ท่านตอบว่าโลกพร่องอยู่เป็นนิจเป็นทาสของตัณหา พระเจ้าโกรัพยะไม่เข้าใจจึงถามว่าไอ้โลกพร่องอยู่เป็นนิจมันเป็นยังไง ท่านก็ถามว่าสมมติว่า มีเมืองเมืองหนึ่งอยู่ไม่ไกลนัก มีทรัพยากรอุดมสมบูรณ์มีมั่งคั่งแต่ว่ามีกำลังน้อย พระองค์สามารถจะยึดเมืองนั้นได้โดยไม่เสียกำลังเลือดเนื้อพระองค์จะเอาไหม พระเจ้าโกรัพยะก็ตอบว่าเอาผมเอาแน่ นั่นก็ตั้งแต่ถามไปหลายๆเมืองทั้งหมดแบบนั้นพระเจ้าโกรัพยะก็บอกว่าเอากี่เมืองกี่เมืองก็เอา ทั่วโลกก็เอา พระรัฐบาลยังได้ตอบว่าถวายพระพรว่าขอ มหาราชาขอถวายพระพร นี่โลกมันพร่องอย่างนี้คือใจมันไม่เต็ม มีเท่าไรมันก็ไม่พอ เพราะการที่พระองค์ปรารถนาอยากจะได้เมืองทุกเมืองที่มีกำลังน้อยกว่า และสามารถจะยึดได้โดยง่ายดาย ที่แสดงว่ากำลังใจมันพร่องพร่องแล้วก็เป็นธาตุแห่งตัณหาคือธาตุแห่งความอยาก ความจริงเมืองเมืองเดียวเท่านี้พระองค์ก็ไม่สามารถจะปกครองมาได้ตลอดกาลตลอดสมัย พระเจ้าโกรพยะถามว่าเพราะอะไร ท่านก็จึงได้ตอบว่าเมืองเมืองนี้พระองค์ปกครองมาตั้งแต่เมื่อไหร่ รับมาจากใคร พระเจ้าโกรพยะก็ได้กล่าวบอกว่าตอบว่ารับมาจากพระราชบิดา และท่านก็ถามว่าพระราชบิดาของพระองค์เวลานี้ไปไหน พระเจ้าโกรพยะก็บอกว่า ท่านสวรรคตไปแล้ว ก็ถามต่อไปว่าพระราชบิดาได้ปกครองเมืองนี้จากใคร พระเจ้าโกรพยะก็บอกว่าได้จากปู่ถามเรื่อยไปถึงปู่ถึงทั่วตามลำดับ ท่านก็ถามว่าคนพวกนั้นไปไหน พระเจ้าโกรพยะก็ตอบว่าตายหมดแล้ว ท่านรัฐบาลยังได้บอกยังได้ตรัสทูลกับพระเจ้าโกรพยะว่า ก็เพราะเช่นนั้น แม้แต่เมืองเมืองเดียวเพียงเท่านี้พระองค์ครองต่อไปไม่ช้านานเท่าใดก็สวรรคต จะมีประโยชน์อะไรกับครองโลกทั้งโลก เป็นอันว่าพระเจ้าโกรพยะจนโดยกล่าว นี่ก็เช่นเดียวกัน พระราชาที่อยู่ใกล้เคียงได้ทราบว่ากรุงพาราณสี ไม่มีคนปกครองรักษานี่ ก็เกิดเป็นจิตพล่องเข้ามาแล้วเป็นธาตุของตัณหาเกิดความอยาก จะได้เมืองพาราณสีเข้ามาครอง จึงได้ยกพหลพลโยธามากมายหวังจะมายึด ไว้ในอำนาจคิดว่าต้องการรบ รบหรือไม่รบเราก็จะบังคับถ้าไม่รบก็ดีถ้ารบก็รบกัน ในเมื่อไม่มีผู้ปกครองแล้วไอ้คนมันก็แตกกระสันซึ่งกระเซ็นขาดความสามัคคีขาดผู้นำ หรือมีผู้นำแต่ผู้นำไม่ดีแล้วก็ยึดได้ง่าย ในเมื่อมาถึงกลับเห็นประกาศ ของพระเจ้ากาสิกราช ติดไว้ ว่าใครต้องการทรัพย์สมบัติในท้องพระคลังอยากได้อะไรจงเอาไปตามความปรารถนา เกิดความสงสัยเอ๊ะนี่เขายังไงกันแน่ แทนที่เขาจะหวงจะอยากได้อย่างเราเขาก็ประกาศแจก แล้วไปดูตามท้องพระคลังเขาไม่มี เปิดโร่ ของก็อยู่เต็ม แถมแล้วก็ดูคนคนเหล่านั้นก็ไม่มี ตามบ้านตามเรือนต่างๆไม่มีคนสักคน นับตั้งแต่เข้ามาจากเขตของประเทศจนกระทั่งถึงใจกลางเมืองหาคนไม่ได้ บ้านช่องของบรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นก็เปิดทิ้งไว้ทรัพย์สมบัติมีเกลื่อนกลาดไม่มีคน ก็แปลกใจ เป็นอันบาปเพราะอาศัยที่คนทั้งหลายเหล่านั้น เขาออกไปบวชอยู่ในป่ากันหมดทิ้งบ้านทิ้งเรือนเปิดประตูบ้านเปิดประตูเมือง หาไม่ก็ไม่มีคนปิดเนี่ย มันไม่มีคนปิดมันก็เปิดเขาไปเขาเปิดเขาทิ้งไปเขาไม่ต้องกลัวขโมยโจร แต่ถ้าว่าบรรดาทรัพย์สมบัติทุกอย่างทั้งบ้านทั้งเมือง อยู่ครบถ้วน ราชานี่ก็เกิดแปลกใจไอ้นี่มันยังไงกันแน่ไอ้เมืองนี้ มันตายกันหมดหรือยังไง บ้านเมืองบ้านทั้งบ้านทั้งเรือนทั้งบ้านทั้งเมืองไม่มีใคร เมื่อแปลกใจว่าไอ้ยกเข้ามาเมืองนี้คิดว่าจะต้องสู้กันใหญ่ก็ไม่มีการสู้ไม่มีคนสักคนกลายเป็นเมืองร้าง ชักสงสัย ทราบข่าวว่าเวลานี้ท่านเตมีที่เคยใบ้ท่านไม่ใบ้ไปบวชอยู่กลางป่า เลยยกพหลพลโยธาตามเข้าไปในป่า จะไปดูตอนนี้ไม่ไปรบแล้ว เพราะเมื่อบ้านเมืองเขาไม่เอาแล้วเขาบอกใครจะเอาก็เอาเถิดทรัพย์สมบัติทั้งหลายเขาเข้าไปอยู่ในป่า ไปพบบรรดา พระราชาและพลเมือง บวชเป็นฤาษีเป็นนักพรตอยู่ในป่าในที่นั้นเต็มไปหมด ในระยะทางกว้าง3 โยชน์ยาว3 โยชน์นี่มันไม่เหลือเลยเต็มหมด แล้วเมื่อเข้าไปจึงได้ไปถามเข้าไปหาพระเตมี พระเตมีก็ให้โอวาทกับพระมหากษัตริย์เขาอีก พระเตมีก็ให้โอวาทตามเดิมว่าขอถวายพระพรพระมหาบพิตร การที่พระมหาบพิตรยกทัพมาจะยึดราชสมบัติก็เป็นของง่าย แต่ว่าพระองค์คิดหรือเปล่าว่าพระองค์จะไม่ตาย
การปกครองราชสมบัติที่ตายกันทุกคน ถ้าหากว่าจะตายด้วยอำนาจของความโลภ ตายแล้วก็ต้องตกนรก เพราะมัวเมาในชีวิต การที่คิดว่าจะมีชีวิตอยู่ตลอดกาลตลอดสมัยสำหรับบุคคลนั้นไม่มี เป็นนั้นว่าความสุขที่แท้จริงนี้ก็คือการละทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่สนใจกับวัตถุใดๆไม่สนใจกับชีวิตและเลือดเนื้อร่างกาย เพราะร่างกายนี้มันเป็นของภายนอกมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีอำนาจที่จะบังคับบัญชามันได้ ถ้าเราติดอยู่ในทรัพย์สมบัติติดอยู่ในร่างกายติดอยู่ในกามคุณมันก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ มันหาความสุขอะไรไม่ได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างในโลกไม่ใช่ของใครไม่มีใครมีอำนาจ แม้แต่ร่างกายของเราเองที่ครองอยู่เราก็ยังไม่มีอำนาจจะบังคับบัญชา เมื่อเรายังหนุ่มอยู่เราไม่ต้องการให้มันแก่มันก็จะแก่ เราร่างกายยังทรงอยู่เรามีหมอดียาดีโรค สามารถจะบำบัดโรคภัยไข้เจ็บได้เป็นอย่างดีแต่ก็ห้ามปรามการป่วยไข้ไม่สบายไม่ได้ เมื่อถึงเวลาที่จะตายจะมีอำนาจวาสนาบารมีเป็นพระราชาผู้ครองโลกคือเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ เป็นพระมหากษัตริย์ที่มีบุญญาธิการมากมีบริวารมากมีทรัพย์สินมากแต่ก็ห้ามความตายไม่ได้ ฉะนั้นพระองค์จะไปทรงหลงไหลอะไรกับทรัพย์ภายนอก ควรรักษากำลังใจให้ดีมีความบริสุทธิ์ทางจิต คิดโดยธรรม แสวงหาความสุขทั้งในชาตินี้และชาติหน้า คือการตัดกังวลทั้งหมดสิ่งใดที่ล่วงมาแล้วก็แล้วกันไปอย่าตามนึกถึง สิ่งใดที่ไม่มาถึงก็จงอย่าดึงเข้ามา รักษากำลังใจเวลานี้ของเราให้ดีกว่าให้จิตบริสุทธิ์จะมีความสุข ดูตัวอย่างพระราชบิดาพระราชบิดาของอาตมาเองก็ดี หรือแม้แต่ตัวอาตมาเองนี่ก็ดีกลับเข้าไปในเมืองเมื่อไรเป็นพระราชาเมื่อนั้น อาตมาไม่ได้เห็นความสุขในความเป็นพระราชา เพราะมีภาระมากจึงต้องการบวชการบวชอย่างนี้มีความดีสองอย่าง คือชีวิตเป็นสุขก็ไม่มีกังวลในชาตินี้ ถ้าตายจากความเป็นคนอย่างน้อยที่สุดก็ไปเกิดเป็นเทวดา ซึ่งมีความสุขกว่ามนุษย์หลายแสนเท่า เป็นอันว่าเมื่อพระเตมีให้โอวาทโดยใจความเพียงเท่านี้ พระราชาเห็นด้วยกับพระเตมี จึงคิดในใจว่าการหลีกเล่น จากความวุ่นวายมาหาความสุขอย่างนี้มันเป็นของดี ตกลงใจ พากันทั้งพระราชาก็ดี ทั้งบรรดาพวกพหลพลโยธาทั้งหลายก็ดี ก็พากันละช้างละม้าตลอดเครื่องสัตราวุธที่คิดว่าจะมารบ เอาอาวุธภายนอกคิดว่าจะมารบจะยึดเมืองแต่ว่าโดนอาวุธภายในคือกำลังใจบริสุทธิ์ของพระเตมีเจ้าวางอาวุธกันบดทั้งหมด และทุกคนก็ต่างพากันบวชอยู่ในสำนักของพระเตมี เป็นนั้นว่าบริเวณป่านั้นก็ดาดาษไปด้วยรถที่ผุพังและทรุดโทรม สัตว์ป่าก็พากันวิ่งไปเกลื่อนกลาดไปหมดเพราะสัตว์เมืองกลายเป็นสัตว์ป่า ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าบรรดาสัตว์เมืองทั้งหลายเหล่านั้นเดิมทีเป็นสัตว์ป่า แต่ว่ามนุษย์ใจโหดหมดความเมตตานำเอาสัตว์ป่ามาเป็นสัตว์เมืองเอามาเป็นทาสรับใช้ เวลานี้สัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นได้รับอิสรภาพเพราะความดีของพระเตมี แต่ว่าบรรดาสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นทั้งหมดล้วนแล้วแต่เชื่องเชื่องรวมกันอยู่ใกล้ๆเพราะเคยอยู่กับคน มาอยู่กับบรรดาฤาษีผู้หญิงฤาษีผู้ชาย บรรดาฤาษีทั้งหลายเหล่านั้นบำเพ็ญฌานสมาบัติ มาอยู่ในป่า ท่านก็พากันบำเพ็ญฌานสมาบัติจึงได้ฌานสมาบัติ ตามๆกัน หลังจากตายจากความเป็นคนทั้งหมด บรรดาคนทั้งหลายเหล่านั้นก็ไปเกิดในเทวโลก ก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างไปเกิดเป็นพรหมบ้าง นี่เป็นอันว่าเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเล่าเรื่องราวความเป็นมาของพระองค์ในสมัยเมื่อพระเป็นพระเตมี พระองค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงเห็นโทษของการครองเรือน ว่ามันเป็นทุกข์อย่างนี้ เมื่อจบชาดกองค์สมเด็จพระชินสีห์บรมศาสดาจึงได้ทรงตรัสว่าพระเจ้ากาสิกราชสมัยนั้น คือก็มาเกิดเป็นพระเจ้าสุโธทนะมหาราชในสมัยนี้ พระนางจันเทวีก็มาเป็นพระนางสิริมายามหาราชเทวี อหังเอวะพระเตมีสมัยนั้นก็มาเกิดเป็นตถาคตในสมัยนี้ บรรดาประชาชนทั้งหลายเหล่านั้นก็มาเกิดเป็นพุทธบริษัทเวลานั้น เมื่อจบพระธรรมเทศนาคือเล่าความเป็นมาของพระเตมีแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ทรงแสดงอริยสัจ ให้บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นได้รับทราบ ว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย กฎธรรมดาของโลกที่มีมานี่ก็คือหนึ่งทุกข์ โลกทั้งโลกนี่เราจะหาความสุขอะไรไม่ได้ เธอทั้งหลายจะมองเห็นว่าคนในโลกทั้งหมด เขาคิดว่าสุขเกิดจากทรัพย์สิน สุขเกิดจากอำนาจวาสนาบารมีที่มีมากปกครองคนมาก สามารถมีทรัพย์มากสามารถจะบังคับใครต่อใคร แต่ว่าคนทั้งหลายเหล่านั้นเนื้อแท้จริงๆมีแต่ความทุกข์หาความสุขอะไรไม่ได้ ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุกข์ภายนอกก็มีอยู่ แต่ทุกข์ที่เป็นศัตรูติดตามเราตลอดเวลาก็คือร่างกายและจิตใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งร่างกายเนี่ยมันมีสภาวะแห่งความเป็นทุกข์ ทุกข์จากหนึ่งความร้อนเกินไปเราไม่ชอบใจร้อนมันก็ร้อน เมื่อความร้อนเราไม่ปรารถนาในความร้อนความร้อนมันเกิดขึ้นกำลังใจก็เป็นทุกข์เพราะกายมันร้อน เย็นเกินไปหนาวเกินไปเราไม่ชอบใจ แต่เราไม่สามารถจะหนีความหนาวได้ใจมันก็เป็นทุกข์ แต่ความจริงกายมันไม่บ่นใจมันบ่น ความหิวก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ความกระหายก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ ความปรารถนาไม่สมหวังคือเราเกิดแล้วเป็นหนุ่ม เราไม่อยากแก่มันก็จะแก่ เราไม่อยากป่วยมันก็จะป่วยเราไม่อยากตายมันก็จะตาย เมื่อความปรารถนาไม่สมหวังอย่างนี้ก็เป็นทุกข์อยู่คนเดียวก็ทุกข์มีคู่ครองมากเท่าไรทุกข์มากเท่านั้น มีภารกิจมากเท่าไรก็ทุกข์มากเท่านั้น คนจนทุกข์อย่างคนจนคือทุกข์น้อยเพราะทุกข์กลัวไม่พอกิน คนที่ร่ำรวยทุกอย่างคนรวยคือมีไม่เท่านี้อยากจะได้เท่าโน้น มีเท่าโน้นอยากจะได้เท่านั้นแต่เกียรติกายมากเกินไป ใจก็มีแต่ความทุกข์เกรงว่าความปรารถนาที่ตั้งใจไว้ไม่สมหวัง บางคนมีเงินมีทองมากมายอยากจะรวยใหญ่ยิ่งไปกว่านั้นลงทุนทุ่มเทลงไปในที่สุดตายแล้วเอาอะไรไปไม่ได้ เป็นอันว่าเมื่อเขาอยู่เขาก็เป็นทุกข์ทุกข์เพราะติดทรัพย์สินติดสมบัติภายนอก ติดอารมณ์ความโก้ ความเก๋กันในการมีอำนาจวาสนาบารมี แต่เนื้อแท้จริงๆบุคคลทั้งหลายเหล่านี้ไม่มีใครเป็นสุข ทุกข์มันเกิดได้เพราะอำนาจของตัณหาคือความทะยานอยากที่ไม่รู้จักจบ ตามที่พระรัฐบาลท่านว่าโลกปล้องอยู่เป็นนิจเป็นท่ายของตัณหานี่เป็นปัจจัยของความทุกข์ ถ้าเราจะหลีกเลี่ยงความทุกข์เราก็ต้องทำลายเหตุของทุกข์เสีย ทุกข์มันจะมีมาได้เพราะอาศัยตัณหาคือความอยาก การตัดตัณหาความอยากให้พินาศไปก็ได้แก่อริยมรรคมีสัมมาทิฏฐิเป็นต้น แล้วก็มีสัมมาสมาธิเป็นปริโยสาร แต่ว่ามรรคแปดประการนี้ย่นลงมาแล้วได้สามอย่างคือศีลสมาธิปัญญา ถ้าทุกคนมีศีลบริสุทธิ์ ทุกคนก็มีความสุขอย่างหยาบ แต่ถึงยังไงก็ดีตายแล้วไม่ไปตกในอบายภูมิ ทุกคนมีศีลนี่ทุกคนจะมีแต่ความสุขสีเลนะสุคติงยันติ ถ้าเรามีศีลด้วยกันทุกคนไม่ฆ่ากันไม่ลักไม่ขโมยกันไม่ยื้อแย่งความรักกันไม่โกหกมดเท็จกัน ไม่ทำสติสัมปชัญญะให้ฟั่นเฟือนในการดื่มสุราเมรัย ใจมันก็เป็นสุขทุกคนก็เป็นมิตรกันในโลกทั้งโลกจะเป็นสุข โลกทั้งโลกจะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์ ได้แก่สีเลนะโภคสมทาน เพราะว่าไม่ต้องจ้างคนเข้ามาควบคุมไม่ต้องเสียภาษีก่อน ต่างคนต่างไม่ต้องระมัดระวังทรัพย์สินเพราะทรัพย์สินไม่มีใครทำลาย ร่างกายไม่มีใครประทุษร้าย นี่เราก็มีความ เรียกว่ามีความสุขอย่างหยาบ ถ้ามีสมาธิคือมีอารมณ์ตั้งมั่นใจทรงตัวคือมีความสงบไม่วุ่นวายในนิวรณ์ห้าประการ ความสุขมันจะสูงยิ่งขึ้นถ้ามีปัญญาญาณพิจารณาว่าโลกมันเป็นทุกข์ ว่าชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ ความสุขที่จะมีขึ้นมาได้ก็คือเตเตสังวูปสโมสุขโข การเข้าไปสงบกายนั่นขึ้นที่ว่าเป็นสุข คำว่าสงบกายคือไม่สนใจในร่างกายของเรา คือร่างกายอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีก ร่างกายของบุคคลอื่นเราก็ไม่ต้องการมันอีก วัตถุธาตุใดๆในโลกเราไม่พึงปรารถนาทำจิตให้บริสุทธิ์ผุดผ่อง พ้นจากอำนาจของกิเลสตัณหาอุปาทานอกุศลกรรมทุกท่านจะมีความสุข เมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงพระธรรมเทศนาในอริยสัจจบ ก็ปรากฏว่าบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นพากันบรรลุมรรคผลไปตามๆกัน มีพระโสดาบันเป็นต้นอรบรรดาท่านพุทธศาสนิกชน มองดูเวลาความจริงเรื่องจบแล้วก็ต้องต่อนิดหนึ่งให้มันพอดีกับเวลา เวลานี้เวลาก็พอดีจบแล้วอาตมาขอลาก่อน ขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร เมื่อได้สดับแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วอาศัยความดีคือไม่สนใจกับสิ่งที่ล่วงมาแล้ว และก็ไม่สนใจกับสิ่งที่ไม่มาถึง พระองค์ทรงประกอบอารมณ์จิตปกติในปัจจุบันมีความสุขฉันใด ขอบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายที่กำลังรับฟังจะมีความสุขฉันนั้น วันนี้ขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์พูนผล และขอทุกคนที่รับฟังจงเจริญไปด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ มีอายุวรรณะสุขภละและปฏิภาณหากทุกท่านมีความประสงค์สิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความปรารถนาจงทุกประการสวัสดี